บวสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกกุศลังกรมังสัพเพหิพระเตหิกตะตังปุญยังนูอนุโมทันตุสุนันโตพลโตเยเทวาอจมิงธาเนอาทิกตาทิคายุกาสธาหนตตสุขิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาหนตุทุขาปมุนจันตุสัพเพายาติกาสุขิตาหนโตทุขาปมุนจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุสุขาปรมูลจันตุสัพเพอาจารยุปัชัยยะสุกิตาหนตุทุกขาปรมูลจันตุสัพเพนัคขตาสุกิตาหนตุสุขาปรมูลจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปรมูลจันตุสัพเพสามัตินังสัมมิชันตุโว กดสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตวตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิสัตตอาคันติมายะอิติภควานะโมพธิสัตตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานะคขาถายยาเทวตาสันติวิหารวาสณี ทูเปะคาเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพระวันตกปูชิตาโสติงคารุนเตทะวิหารมันเดเลเทราะมัชานาวากาจพิกโวตารามิกาทานาปติอุปัสกาขามาจเาท,ะทะสานิขามาจะอิสราสป,ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผูชายเยปิจันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัทวุปาปาติกานิยากกังทำมวังปฏิจเตสัมเภทุกขสะกระโดนตุสังขยังทาจุจีรังสตังรมูธรรมธราจปุคลา อังโคโุนตุสมัครวะอัธยาจจะหิตายะจะอมีละขะตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริย,ยปเวทิเตปเัตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาส,สนาสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทวบววัตสตุวุทิภาวายาสตานังสัมมิทิงเนตุเมทนิง <c oughs> มาตาปิตาจ,จ,จะอัจชังจังรักขันติปุตตะกังเอวงังรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจันนิทุกข,ขาพยาปตาจันนิพยาโสกปตาจันาาจนิโสกา,กา,สกาสกโสโหต,หตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิส,สัมปทางปุญญาสัมปทาง กเพเทวานุโมทันตุสภสัมปัตติสิทธิยาธานังททันตุสัทยะสีรังรักขันตุสัพพทาอวนาภิรตาหนตุขัจันตุเทวตาคาตาสุมังคะระคาถาโหตุสพังสุมังคลรังรักขันตุสัพเทวตาสภพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันดรังโสตุสพังนิรัง ตุมาลังค์รักขันตุสัพวเทวตาสพะธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโอตุสพังตุมาลังค์รักขันตุสัพวเทวตาสพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสเปพุทธาปาลปตาปเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจเตเชนะรักขังปนามิสัปปโสสเปพุทธาปาลปตาปเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจเตเชนะรักขังปนามิสัปปโสสเปพุทธาบาลปตาปเจกานันจะยังพระรัง อนันตานันจเจเจนะแลกขังบรรดามิสัพโสสัพเพพุทธาผลปตตาปเจกานันจะยังพรังอนันตานันจเจเจนะรักขังบรรดามิสัพพะโสสพเพพุทธาผลปตตาปเจกานันจะยังพรดังอนันตานันจเจเจนะรักขังบรรดามิสัพพะโสสัเพพุทธาผลละปตตาปเจกานันยังพรังอนันตานันจเจเจนะรักขังบรรามิสัพพะโสสเพพุทธาผลปตตาปเจกานันจะยังพรังอนันตานันจเจเจนะแลกขังบรรดามิสัพพะโส ด้วยอำนาจแห่งมุขสนที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธิยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศวหวเป็นพระราชสุศลแดสมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินนาพระบรมราชชนีนพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์คาลัย ขออนิสง์แห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งคาาปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมันคงเป็นสมัมมาชีพชอบธรรมคำาว่าไม่มีอดอยากยากจนอยาบอย่ได้มีข้าพเจ้าหอ้ขอ้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพักธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสมมาสมเจ้าดำรงอยู่ในความในงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเวดาทั้งหลายผู้ได้อนุมโมทานาสาธุการ ในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลพระพิทาย,ยอดสถีทั้งฝ่ายไทยและไยลาวรวมถึงวัตถุม,มงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูลเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพฤทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นิริงมงคลแก่ผู้ครอบครอง,องและบูชาทุกประการเทิดสาธุ